อ่าหนูยิ้มปีนขึ้นไปเลยค่ะ
YimYam TV
นี่ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแม่ปุ๋ยพาหนูยิ้มหนูแย้มมาเล่นสนามเด็กเล่นนะคะ แต่ก่อนจะไปอ่ะหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ มาเจอปลวก
แย้มเหยียบแล้วอันนี้ก็หลุดออกก็เลยเจอปวก
อยู่ตรงไหนเอ่ย
โอ้ยตรงนี้มันคลานขึ้นมา
โอ้ยังเยอะเลย อุ้ยมีหอยทากด้วยทุกคน <laughs> ไปพร้อมยังเดี๋ยวเขาเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีสนามเด็กเล่น ให้เด็กๆเล่นอะไรบ้างนะคะไป นี่เลยนะคะร้านนี้นะคะร้านฉำฉาแอดดอยคำค่ะไปเข้าไปเลย โอ้ยดูสิมีของเล่นขายเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน มีกระเป๋าขายด้วยนะคะ ไป ดูสิ เป็นควันเป็นไอออกมาจากสระเลยป่ะ
ชิงช้าน่ารักค่ะ
นี่แล้วตรงกลางนะคะเขาจะมีสนามเด็กเล่นของเด็กๆค่ะ
ดูสิ
โอ้มีปลาครับโอ้ย
เอโอ
น่ารักมาก นี่มีสนามเด็กเล่นเต็มไปหมดเลยนี่หนูแย้มแม่ปุ๋ยว่าเนี่ยเหมาะกับยิ้มแย้มมากเลยเนี่ย มา เล่นเลยค่ะ นี่ เล่นเลยก็ได้ถอดเราก็ได้ก็ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าข้างล่างมันเป็นทรายค่ะ ดูหนูแย้มดูหนูแย้มเวียงมาแล้วโอ้ เย้ หนูยิ้มบอกว่าอันนี้ปีนยากมากหนูแย้ม ได้ไหม
ไม่ได้ อันนี้ไม่เอา
ไม่เอามาเอานี้แทนค่ะ ได้ค่ะถอดรองเท้าได้หนูยิ้มมาเลย หนึ่งสองสามไปแล้วดูหนูยิ้ม พลังมือแข็งแรงแข็งแรง
แป๊บนึงเจ็บ อ่า เจ็บมือ
ดูหนูแย้มหนูแย้มปีนมาถึงตรงนี้แล้วนะหนึ่งสองสาม ไปแล้วกระดึ๊บไปเองกระดึ๊บไปเอง โอ้โหมันต้องกระดึ๊บไปเองนะหนึ่งสองสามพักป่ะ ใช่อย่างนี้เลยหนูแย้มไป ว้าว หนูยิ้มไป โอ้โหทุกคนดู ตอนนี้หนูยิ้มนะคะขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วแล้วหนูยิ้มขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย นี่ไง
ก็ปีนข้างๆ
อ๋อปีนอ้อมขึ้นข้างบนอย่างนี้เหรอ
Yes. แล้วพอลงก็ออกข้างๆไง
แล้วลงก็อ้อมมาด้านข้างเหรอคะ
Aha.
โอ้อยู่อย่างนี้เลยนะหนูแย้มกล้าหรือเปล่า มาเลยมาจับเลย โอ้โหหนูแย้มมาปีนตรงนี้แล้วนะคะทุกคน
วู้ฮู้
แล้วจะลงตรงไหน
อ่า ก็ต้องลงข้างๆ
ใช่ค่ะเราต้องลงข้างๆนะคะหนูยิ้มจะไปเล่นอีกแล้วค่ะทุกคนไปแล้ว เยี่ยม หนูแย้มเดี๋ยวหนูแย้มมาตรงนี้นะแย้มจับตรงนี้เลย เอาแล้วนะ ไปแล้วโอ้โหโอ้โห แล้วจะทำยังไง ได้เหรอ โอ้โห เนี่ยหนูยิ้มอ่ะทำไม่ได้ค่ะหนูยิ้มอ่ะ ขาหลุดลงไปซะก่อน เราต้องใช้เท้านะคะหนีบไว้อย่างเงี้ยค่ะสมมติว่านิ้วเท้านะหนีบไว้อย่างนี้แล้วมือก็จับไว้อย่างนี้อ้าว ดูหนูยิ้มเล่นไปตรงนู้น โอ้มันจะเป็นสนามแบบอย่างนี้เลยนะคะทุกคนเลือกเล่นเลยว่าใครจะเล่นอะไรนะคะ ตอนนี้เราเดินอ้อมมาด้านข้างๆนะคะตรงนี้มีที่ปีนป่ายตรงนี้ด้วยนะหนูยิ้มบอกว่าหนูยิ้มจะปีนป่ายขึ้นตรงนี้เหรอ
อ่าฮะ
ปะ อ่าหนูยิ้มปีนขึ้นไปเลยค่ะ โอ้จะเป็นยังไงเนี่ย เอ้ยหนูยิ้มกลัวตกไหม หนู เห็นก้นหนูยิ้มเลยนะอ้า โอ้แล้วถ้าแม่ปุ๋ยจะขึ้นแม่ปุ๋ยจะต้องขึ้นตรงไหนเนี่ย เดี๋ยว โหแม่ปุ๋ยจะขึ้นตรงนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องถอดรองเท้าก่อน นี่แม่ปุ๋ยจะใครไม่ดึงเชือกนะคะก็ใช้อันนี้เกาะขึ้นได้ค่ะ นี่ อึ๊บ เฮ้ยเป็นทางขึ้นอย่างนี้ มันเป็นทางขึ้นแบบนี้ค่ะนี่ไง ข้างล่างเห็นหมดเลยเมื่อกี้แม่ปุ๋ยอยู่ข้างล่างเมื่อกี้เห็นไหม แล้วมีที่เด้งดึงเด้งดึงนี้ด้วยแล้วนี่เป็นสะพานปลาเราเดินปะ โอ้เราเดินไปอย่างนี้เลยนะโอ้ยขึ้นไปขึ้นไหมหนูแย้มกับพ่อบอมอยู่ตรงโน้นค่ะทุกคน โอ้ไม่มีเทมโพลีนยักษ์ด้วยนะแม่หนูยิ้มลงไปเลยนะ นู่นทางขึ้นทางลงนะคะตรงนู้น สไลด์ลงมาเลย โอ้เป็นยังไงแปะมือแม่ปุ๋ยได้ไหม แปะมือด้วยนี่เจ๋งโอ้ ต้องเอาอันนั้นออกไปดังข้างๆ แปะมือ นี่เยี่ยม เยี่ยม หนูยิ้มจะไปเล่นสไลเดอร์ไหนอ่ะอ๋อตรงนี้เหรอ
อ่าฮะ
ลงไปเลย โอ้ยตรงในข้างในตรงนี้มีสไลเดอร์ด้วยมีบ่อทราย
ลองดูสิ
อุ้ย <laughs> มันเป็นที่ของเด็ก แล้วมีสะพานเหล็กเล็กๆนะคะใครอยากลงก็ลงตรงนี้ได้นะคะ สามารถถอดรองเท้าได้
ตายดิ
ค่ะ ฉันจับได้แล้ว เดี๋ยวไปจับหนูยิ้มดีกว่ายิ้มยิ้มจับหนูยิ้มได้แล้ว จับได้แล้วจับได้แล้ว หนูแย้มลองเล่นสไลเดอร์นะยังสูงมากเลยนะเดี๋ยวแย้มเล่นอีกรอบนะแม่ปุ๋ยจะรออยู่ข้างล่างนะ
โอเค
โอ้แม่ปุ๋ยมารออยู่หนูแย้มอยู่ข้างล่างหนูแย้มกำลังเดินสะพานนะคะทุกคน
มันเป็นกองทรายนะ
เป็นกองทรายใช่ ว้าโอ้ย
แย้มเคยมาอยู่ตรงนี้หรือยัง
หนูแย้ม เคยมาอยู่ข้างบนหรือยังหนูยิ้มถามหนูแย้มไปเล่นตรงนู้นค่ะ ขึ้นมาแล้ว ยิ้ม โหเล่นจำจำตุ๊กตาได้ด้วยนะ หนูแย้มจะขึ้นตรงนี้เมื่อกี้หนูแย้มหนูแย้มจะเลือก เกาะปีนขึ้นหรือใช้เชือก นี่สองอันให้เลือก ใช้เชือกก็ได้นะคะขึ้นไปเลยนี่ ใช้เชือกปีนขึ้นไปได้นะคะ หนูแย้มแม่ปุ๋ยนะเห็นหนูแย้มหมดเลยนะจะบอกให้เวลาหนูแย้มมาอยู่ตรงนี้อ่ะ เจ้าหนูแย้มด้วย กลัวไหมหนูแย้มกลัวไหม
อ่าฮะ
กลัวเป็นรูเห็นแม่ปุ๋ยชัดมากเลย สองคนอยู่ข้างบนกันค่ะทุกคน
วู้ฮู้
ตอนลงลงมายังไงคะ โอ้โห ตรงนี้มีสะพานด้วยหนูแย้ม ตรงนี้มีปลาค่ะตรงนู้นนะคือผักตบชวานะเด็กๆรู้จักไหมเป็นพืชน้ำค่ะ ตรงนี้ก็มีที่นั่งด้วยนะคะใครอยากเป็นแบบเงียบๆก็มานั่งตรงนี้ได้ค่ะแล้วตรงนี้เห็นไหมเป็นบัว มีดอกบัวอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้แล้วมึงเอ้ยเมื่อกี้แม่ปุ๋ยไม่เห็นว่ามีชิงช้าอยู่ตรงนี้ด้วย เราเล่นด้วยกันไหม
อ่าฮะ
หนูยิ้มมีชิงช้าสองอันเป็นชิงช้าขอนไม้เลยนะเป็นขอนไม้จริงๆเลยนะหนูยิ้มขา
แล้วเขาก็เอามาเจียแต่นั้นเตี้ยมาก
เอามาเอามาเจียเจียเออนี่เตี้ย
วู้ฮู้
โหย โหระวัง เหวี่ยงแรงเราไปชนกับกำแพงข้างหลังนะคะ
ปายะ
ไปละ โอ้โห ตรงนี้นะคะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนเด็กๆสามารถมาเล่นได้นะคะกับคุณพ่อคุณแม่คุณแม่คุณพ่อคุณแม่นะก็สั่งสามารถสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มได้นะคะแล้วก็จะมีของเล่น เนี่ยค่ะต่างๆเยอะแยะมากมายที่ยิ้มแย้มได้ไปเล่นมานะคะสนุกสนานมากๆเลย นี่ไง มา เรามาให้อาหารปลากันค่ะเอาคนละถุงนะคะ
โอเค
คนละถุงก็สี่สิบบาทใช่ไหมคะ โอเคหยิบคนละถุงเลยนะ หนูยิ้มคนละถุงค่ะ นั่งเลยมีเก้าอี้ตรงนี้ค่ะแล้วก็ให้เลย ห่างๆกันนิดนึงปลามารอแล้ว <laughs> เรียกปลามาเรียกปลามากำลังมาเลยอ่ะดูสิ เต็มเลย เนี่ยกำลังมาเลยค่ะกำลังว่ายมาเลยเห็นไหม โอ้
เต็มหมดเลย ใช่เต็มหมดเลย
โอ้โหอ้าปากเต็มหมดเลย หมดแล้วเหรอทำไมมันเร็วขนาดนี้ หมดแล้วถุงละยี่สิบบาทนะคะทุกคน ตอนนี้มารุม เดี๋ยวหนูยิ้มหนูแย้ม เดี๋ยวเราลองดูเนาะ เดี๋ยวเราซื้อแล้วเราจะไปให้อาหารที่นั่งตรงของเราตรงนู้นดูซิว่าปลาจากตรงนี้มันจะไปหาอาหารตรงนู้นหรือเปล่าปลา มาไหม
เริ่มมากินกันละ
เฮ้ยเริ่มมาเริ่มมาเลยนะ เริ่มมาแล้วรู้ด้วย ยิ้มแย้มนั่งดีๆค่ะลูกยิ้มแย้มนั่งดีๆ
มันเห็นกันมามันก็เลยตาม
เดี๋ยวนั่งดีๆ
เอาให้กรอบๆเลยนะกรอบๆเลยนะ
โอ้โหมากันเต็มเลยค่ะทุกคน
เลยตรงกลางๆนะ
โหใกล้ชิดมากเลย เต็มเต็มเลย ตอนนี้ก็จะเป็นทางเดินอ๋อแม่ปุ๋ยว่าเขาน่าจะปลูกดอกไม้เป็นสวนดอกไม้ค่ะมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะ
เป็นลานกิจกรรมได้นะเนี่ย
หนูแย้มมีสนามให้เด็กๆเล็กนะคะสามารถวิ่งเล่นได้ตรงนี้นะคะตรงนู้นนะคะ
นี่มีเหมือน
หนูแย้มเดินไปตรงนู้นละ
เหมือนที่นั่ง
ค่ะสนุกไหมคะ
อ่าฮะ
หนูยิ้มชอบเครื่องเล่นไหนที่สุดเลยแม่ปุ๋ยรู้นี่เด็กๆจะชอบตรงนี้นะคะเพราะมันเบี่ยงไปเองได้นะคะ ก็ของเล่นก็จะมีประมาณนี้ ใช่ค่ะเขามีสองชั้นพ่อบอม
ชั้นสามเลยนะน่ะนี่ชั้นสองชั้นสามบนนู่น
มีสองชั้นค่ะ
สาม
อันนี้ชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองนะคะ
มีดาดฟ้า
เลือกเลยค่ะอยากนั่งตรงไหนก็นั่งนะคะโอเคสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเล่น ปีนป่ายเล่นสไลเดอร์เหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะก็สามารถมาได้ที่นี่เลยนะค้นหา Google Map นะคะตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวหนูแย้มขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย